สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส กับบรรยากาศปลอดโปร่งพี่น้อง ลมปล่อยๆ ลมเย็นๆ หน่อยหนึ่ง บ่ถึงว่ากับหนาวพี่น้อง พาพี่น้องออกมาย่างเลาะเล่นบึง อยู่ท้ายเมืองที่ผมอาศัยอยู่นี่ครับ เป็นฮิวแมนพาร์คพี่น้อง ที่ผมเคยมาถ่ายทำเรื่อยๆ สถานที่ตรงนี้ยังสมบูรณ์ ยังคงความสมบูรณ์หลายพี่น้อง ตอนนี้หิมะเริ่มละลายไปแล้วพี่น้อง กำลังจะเข้าหน้าร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มตื่นเต้นเนาะพี่น้อง เสียงนก เสียงสัตว์ป่า เพิ่นก็ครึกครื้นคือกันพี่น้อง บ่แตกต่างจากมนุษย์เฮา ได้ความอบอุ่น ได้รับแสงแดด ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มแจ่มใสขึ้นครับ ช่วงนี้ต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้แตกใบพี่น้อง แต่ว่ากำลังเริ่มเห็นใบขึ้นตะปดตะแปดแล้วแหละ กำลังจะแตกใบ แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกมาคักครับ ยังบ่ทันได้เห็นสีเขียวชอุ่มครับ เบิ่งนกลอยอยู่พุ้นพี่น้อง เป็นพวกโตนกโตห่านฟ้านะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะหาเบิ่งยากพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหนีเข้าไปอยู่ในบึงใหญ่ทางใน ในป่าใหญ่ ซึ่งบึงตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างครับ เนื้อที่เป็นเกือบ 100 ไร่ ติดกันกับทะเล ถ้าเกิดเฮาทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะเป็นทะเลน้ำจืดพี่น้อง ที่ผมเคยไปถ่ายทำลงเรื่อยๆ สถานที่ตรงนี้แวะเวียนเข้ามานี่ให้ความสุขเฮาตลอดพี่น้อง ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์แฮง เบิ่งนกเป็ด ธรรมชาติบ้านเขาเจ้ายังอุดมสมบูรณ์แฮงพี่น้อง ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ 100 เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเฮาหาความสุขได้ บ่จำเป็นต้องไปไกลพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปเสียเงินกระดอกกระเดือเนาะพี่น้อง แค่ธรรมชาตินี่ก็สามารถให้ความสุขเฮาได้ ธรรมชาติคือยาวิเศษอย่างหนึ่งพี่น้อง ที่พระเจ้าสร้างมาให้เฮา หาเลาะหาเที่ยวหามองหาพี่น้อง ธรรมชาติให้ความสวยงามสำหรับเฮาเสมอครับ บางครั้งธรรมชาติก็อาจจะโหดร้าย แต่ว่าเฮาคิดไปลึกๆ ถ้าเกิดเฮาบ่ทำลายธรรมชาติก่อน ธรรมชาติก็บ่ตอบแทนความโหดร้ายกับเฮาครับ โอ้ มองไปข้างหน้าแฮ่งงามพี่น้อง อยากได้เรือมาพายเลาะเบิ่งเด้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันก็เข้าไปบ่ค่อยได้พี่น้อง ผมบ่ค่อยกล้า เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะอันตรายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอยู่โซนข้างในนี่เขาเจ้าจะยิงพี่น้อง ยิงไอ้ตัวแคนาเดียนกูสนะ บ่รู้ว่าช่วงนี้เพิ่นเบิดฤดูกาลล่าหรือยัง สถานที่ตรงนี้เขาเจ้าล่าไอ้ตัวแคนาเดียนกูส ตัวห่านฟ้านะพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่รู้จักข้อมูลเพิ่นปานใด เพราะว่าบ่รู้เพิ่นล่าช่วงเดือนใด หรือว่าเพิ่นเบิดฤดูกาลหรือยัง สถานที่ตรงนี้ค่อนข้างจะหลายพี่น้อง เป็นสถานที่ที่พวกโตห่านฟ้าหรือว่าโตแคนาเดียนกูสนะ เพิ่นมาหลบภัยอยู่ในนี้ ยิ่งนกเป็ดน้อย พวกนกกระยาง นกเจ้า นกอันนี้หลายพี่น้อง เป็นสัตว์น้ำที่น้อยๆ นี่หลาย ที่ว่าใหญ่สุดนี่เป็นโตแคนาเดียนกูสพี่น้อง เบิ่งปลา บัดแต่อากาศร้อนก็เริ่มบ่อนแล้วเด้พี่น้อง <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นปลาน้อยอยู่ครับช่วง ปลาโต ปลาบลูเกอร์ ปลาซันฟิช ปลานั่นครับ เป็นปลาคล้ายๆ ปลาสลิด ปลานิลนะพี่น้อง ปลานิลน้อยนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยกินกันหรอกครับปลานี่ ส่วนมากตกเป็นเกมการกีฬา แต่ว่าคนเอเชียเฮามันก็บ่เหลือเนาะพี่น้อง เบิ่งบ่อนนี่พี่น้อง เป็นบ่อนบุบบับบุบบับ <laughs> ปลาน้อย เป็นปลารุ่น 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่พี่น้อง ปลาพอดีป่น คนเอเชียเฮา น้อยใหญ่กินเบิดคือว่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าบรรพบุรุษหรือว่าเฮาถูกเลี้ยงมาแบบนั้นพี่น้อง ขอแต่ว่ามีกิน เฮาก็เก็บไปกินเบิด บ่ได้กินเลือกพี่น้อง <laughs> บ่เลือกคือคนขาวเขาเจ้า คนประเทศเขาเจ้ากินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์พี่น้อง กินแต่แนวแซ่บๆ กินแต่ร้านอาหารเป็นจั่งซี้นะ เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดกินครับ บ่คือคนเอเชียเฮา คนเอเชียเฮาไปอยู่ไสก็บ่อดตายพี่น้อง มองไปข้างๆ แฮ่งงามพี่น้อง ยิ่งมื้อนี้ได้แสงแดด คิดว่าเดือนหน้านี่ก็สิเห็นแล้วครับ ใบไม้คือสิแตกขึ้นมาเขียวขจีแล้ว ปลาก็เริ่มบ่อน เริ่มคิดว่าจะเข้าหน้าร้อนนะครับ แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่ แต่ว่ามันก็ยังบ่แน่นอนเนาะพี่น้อง มันก็บ่มั่นใจ มั่นใจแน่แต่ว่าปลาเข้ามาพี่น้อง ปลาเริ่มยับเข้ามาแล้ว ซึ่งเป็นช่วงหน้าหนาวแท้ๆ ปลาจะลงไปน้ำลึกพี่น้อง แต่ว่ามาเที่ยวนี่รู้สึกว่าปลาน้อยเริ่มยับเข้ามาแล้ว ต่อไปก็สิเริ่มปลาใหญ่ ปลานั้นก็เริ่มสิเข้ามาพี่น้อง ปลาค่อนข้างหลายพี่น้องอยู่นี่ สถานที่ตรงนี้ปลาได้เลือกกินเอาพี่น้อง ตัวใดมันแซ่บเฮาจั่งกิน บ้านเมืองเพิ่นยังอุดมสมบูรณ์หลายครับ ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ 100% พี่น้อง พื้นที่กว้างๆ พื้นที่ประเทศเพิ่นบักใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็อนุรักษ์ได้พี่น้อง จัดสรรปันส่วนได้ลงโตแฮงเนาะ บ้านเมืองคนรวยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนกน้อยบินมาเต็ม ค่อนข้างหลายครับนก สัตว์น้ำสัตว์ป่านี่ค่อนข้างจะหลาย บางครั้งก็มาเคยเห็นอยู่ครับ ฮอยกวางฮอยนี่ แต่ว่าบ่เห็น เพราะมันส่วนมากจะออกกลางคืนเนาะครับ กวาง กวางยังหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันก็บ่คือป่าใหญ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันอยู่ใกล้เมือง เป็นป่าน้อย ป่าหย่อม ป่านั้น แต่ว่าก็ยังมีครับ เป็นพวกโตกวางโตนี่ โตแอนทิโลป โตกวาง แต่ว่าพวกหมีพวกนั้นก็สิบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวเมืองโพดอันนี้ ถ้าเกิดเราอยากเบิ่งหมีเบิ่งโตมูสโตอันนั้นต้องเข้าป่าใหญ่ในป่าดงดิบพู้นพี่น้อง โซนที่ผมอยู่ผมก็บ่รู้ว่ามันอยู่ไส ผมบ่ค่อยรู้จักข้อมูลตัวนี้ปานใดครับ สำหรับสายที่เพิ่นมักล่า มักเที่ยว มักหาล่าสัตว์ป่าใหญ่ๆ ก็อาจจะรู้ข้อมูลครับ เพราะผมก็มาอยู่นี่ ส่วนมากก็มีแต่แค่ตกปลาพี่น้อง ตกปลายามซัมเมอร์ ยามร้อน ยามหนาวก็ไปแหน่เป็นบางครั้งนะครับ แต่ว่าปีนี้บ่มีโอกาส <laughs> งานค่อนข้างจะยุ่งครับ งานหลาย ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง มาอาศัยอยู่ในประเทศเพิ่น เราก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงคนที่เราฮัก ปันแบ่งเพื่อพี่เพื่อน้องเรา เพราะว่าโอกาสของแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ แนวใดที่พอซ่อยกันได้ก็ซ่อยกันไปเนาะพี่น้อง ซ่อยแล้วก็แบ่งปันกันไป เพื่ออนาคตในมื้อข้างหน้า เราก็มองบ่สอดพี่น้อง บางเทื่อมื้อนี้เราอยู่ดีกินดี แต่ว่าเราก็บ่ฮู้เด้ครับพี่น้อง อนาคตข้างหน้าบ่ฮู้ว่าเราสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ แชร์แล้วก็แบ่งปัน ซ่อยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ อุ๊ย ผมเห็นอีหยังแล่นบุบๆ อยู่นี่ บ่รู้เป็นโตหยังครับ แล่นเมื่อกี้น้ำบุนๆ อยู่ ปลาใหญ่เริ่มเข้ามาแล้วบ่ แต่ว่าก็เริ่มเห็นปลาบ่อนปลานั่นขึ้นมาแล้วล่ะครับ ปลาใหญ่เริ่มเข้ามาแล้ว ช่วงนี้ก็ตกปลาได้อยู่ครับ แต่ว่าผมหั้นบ่มีเวลาตก มันทำงานพี่น้อง ลุยงานทำงาน เพราะว่าชีวิตคนเราต้องทำงานเลี้ยงชีพ เลี้ยงคนที่เราฮักเนาะพี่น้อง เพื่ออนาคต นี่ผมสิให้เบิ่งป้ายเพิ่นพี่น้อง เป็นผู้ใดฮู้ข้อมูลภาษาอังกฤษก็แปลให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง ผมอ่านได้แต่ว่าเป็น Human Mark เพิ่นมาเปิดตั้งแต่ปี 1991 เป็นสถานที่เรียนรู้ศึกษาพันธุ์สัตว์อิหยังนี่ เป็นป่า เป็น อยู่รัฐออนตาริโอพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสแวะเวียนเข้ามาก็มาเที่ยวพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นยังเปิดฟรีอยู่ครับ ให้ค้นคว้า ให้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่า โอเคเนาะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ อยู่ในโลกเฮาเนาะ การให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสแวะเวียนเข้ามาก็มาเลาะมาเที่ยวเบิ่งเด้อพี่น้อง สถานที่ตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์หลาย ยังให้ความสวยงามสำหรับเฮาอยู่ครับ เดือนหน้านี่ก็สิสวยงามกว่านี้พี่น้อง เพราะว่าใบไม้จะแตกเขียวชอุ่มขึ้นมา เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมครับ บ๊ายบาย